จริงหรือมั่ว เซ้นส์แรงเจ็ดอันดับตามวันเกิดผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุข ความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรม ทุกท่านยกมือของคุณขึ้นมาดูว่าคุณคือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คือผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์ ลงมาเพื่อทำคุณงามความดี และมาสะสมบุญบารมี และมาขัดเกลาจิตของตัวเองให้สูงขึ้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โดยส่วนมากจะเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในการทำทาน ถือศีลสวดมนต์ภาวนา ซึ่งเป็นวิถีดั้งเดิมตั้งแต่อดีตชาติของตน ตามธรรมดานั้นเชื่อกันว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่มีพระเกศคุ้มครอง หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพ มีเทวดาคอยคุ้มครอง แม้ยามที่คุณนั้นเจอวิบากกรรมหนักหน่วง ก็สามารถที่จะผ่านได้ และหากถึงคราวที่โดนใครปองร้ายหรือมีคนคิดไม่ดีต่อคุณ ผู้ที่คิดไม่ดีต่อคุณนั้น ก็มักจะมีอันเป็นไป นั่นเพราะความเชื่อที่ว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คืออดีตชาติของท่านผู้เป็นที่ฝักใฝ่ในการบำเพ็ญบุญบารมี ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม เป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา และหากท่านได้เอ่ยวาจาใดออกไป หากเอ่ยวาจาในด้านดี ก็จะเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิริมงคลต่อตนเองและผู้อื่น แต่ถ้าหากท่านได้กล่าววาจาว่าร้ายใคร วาจาของท่านก็จะเป็นความจริง ซึ่งจะทำให้ผู้ที่ท่านได้เอ่ยปากว่านั้น เป็นไปตามคำที่ท่านได้กล่าว แต่ผลสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จะสะท้อนกลับมาหาท่านเอง เรียกได้ว่าหากทำบาป หากพูดสิ่งไม่ดี หากคิดสิ่งไม่ดี ทุกสิ่งก็จะสนองกลับมายังตัวของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเอง นี่เป็นข้อตกลงของสวรรค์ ที่ต้องการที่จะขัดเกลาให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ประพฤติตนอยู่ในศีล ในธรรม จิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ รู้จักอภัย และรู้จักควบคุมตัวเองนั่นเอง เมื่อทำได้ชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงจะมีความสุข ความสำเร็จตามมา ทุกสิ่งที่คุณทำ ทุกงานที่คุณรับมอบหมายมา คุณมักจะได้เจอกับอุปสรรคก่อน ที่จะประสบความสำเร็จเสมอ นี่คือวิธีของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เมื่อได้รู้แล้วขอให้ท่านยกมือของท่านขึ้นมาดู ระหว่างเส้นหัวใจและเส้นสมองของคุณนั้น มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เป็นกากบาท หรือเครื่องหมายคูณ หรือเครื่องหมายบวกหรือไม่ ถ้าคุณมีไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเครื่องหมาย สองเครื่องหมาย หรือสามเครื่องหมาย นั่นแสดงว่าคุณคือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีเซนส์น้อยที่สุด เป็นผู้ที่ไม่ค่อยที่จะเชื่ออะไรง่ายๆ หากมีอะไรเกิดขึ้นมา เขาจะต้องพิสูจน์ให้ได้ แล้วถึงจะเชื่อ เรียกได้ว่าเชื่อในเรื่องของรูปธรรมมากกว่าเรื่องของนามธรรมนั่นเอง ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คือดาวหมายเลขหนึ่งในจักรวาล เป็นผู้ที่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีความหนักแน่น มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และค่อนข้างที่จะดื้อรั้น อะไรที่เกิดขึ้น แล้วไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์จะไม่เชื่อง่ายๆ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จึงมีลักษณะจิตใจที่ค่อนข้างจะคล้ายกับหิน คือไม่อ่อนไหว ไม่เชื่อ ไม่รับ จึงทำให้เขานั้นไม่ค่อยที่จะมี sixth sense หรือไม่มี sixth sense เลย บางคนนั้นจะไม่เชื่อและค่อนข้างที่จะ anti ด้วยซ้ำ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เกิดในวันอาทิตย์จึงเรียกได้ว่าจะเจอในเรื่องสิ่งลี้ลับนี้น้อยที่สุด สำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ดวงดาวที่สองของสุริยะจักรวาล ดวงจันทร์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นแม่ เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็ง และไม่อ่อนไหวง่าย คล้ายๆกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ จึงไม่ค่อยเชื่อสิ่งใด หากว่ามีสัมผัสบ้าง ก็จะเป็นสัมผัสเบาๆ เป็น sixth sense ที่ค่อนข้างจะเบามาก ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ถ้าหากเกิดราศีที่เป็นราศีธาตุอ่อน ก็จะส่งผลให้คุณสามารถที่จะรับรู้ หรือมี sixth sense ที่มากขึ้น ยิ่งถ้าเกิดในปีที่มี sixth sense คุณก็จะมี sixth sense เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย แต่โดยทั่วไปคนที่เกิดวันจันทร์นั้น ไม่ค่อยจะมี sixth sense สัมผัสสิ่งลี้ลับได้น้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับคนในวันอื่นๆ แม้จะเชื่อแต่ก็จะเจอน้อยมาก เป็นเพียงสัมผัสเบาๆ ที่พอให้รับรู้ว่าใช่เท่านั้นเอง คนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารนั้น จะเป็นผู้ที่มี sixth sense แรง และสามารถที่จะสื่อสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ค่อนข้างมาก อาจจะมาในรูปนิมิต อาจจะมาในรูปของฝัน และเป็นฝันที่ชัดเจน ค่อนข้างที่จะสื่อสัมผัสกับเทพหรือจิตวิญญาณที่มีพลังได้ดี ถ้าหากว่าคุณนั้นได้เจอในสิ่งเหล่านี้ คุณควรที่จะทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ท่านมากๆ และคนที่เกิดในวันอังคาร จะเชื่อในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมาก เชื่อและศรัทธา คนที่เกิดในวันอังคาร โดยส่วนมากจะเป็นคนที่กลัวผี แต่ยิ่งกลัวก็ยิ่งเจอ เห็นว่าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆ แต่คนที่เกิดวันอังคารนั้น ขวัญอ่อนมาก เซนซิทีฟมากในเรื่องของจิตวิญญาณ อาจจะเก่งในเรื่องอื่น แต่ในเรื่องนี้คนที่เกิดวันอังคารจะสัมผัสได้ดี และขวัญอ่อนกลัวผี นี่คือจุดหนึ่งของคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับคนที่เกิดวันพุธ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวัน หรือพุธกลางคืน บอกเลยว่า คนวันพุธนี้จะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของจิตวิญญาณมาก ในเรื่องของธรรมะ การปฏิบัติ การวิปัสสนาจะค่อนข้างที่จะเชื่อมาก แต่เป็นสายมู คนที่เกิดวันพุธจะมีเซนส์ที่แรงมาก มักจะเห็นบ่อยๆ แม้จะไม่อยากเห็น บางทีแค่ตวัดตา นี่ก็จะแวบเห็นและ ซึ่งสิ่งที่คุณสัมผัสได้นั้น เขาเรียกว่าคุณสามารถที่จะมองเห็นเขาได้ เขาก็ยิ่งจะมาให้คุณเห็นบ่อยขึ้น นั่นคือสิ่งลี้ลับหรือจิตวิญญาณ บางวิญญาณ ผีบางตน ที่กำลังทุกข์อยู่ และอยากจะให้คนนั้นช่วยเหลือ หรืออยากจะให้คุณนั้นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ หรืออยากจะให้คุณนั้นช่วยสื่อ สื่อระหว่างเขา และอาจจะเป็นญาติหรือผู้ที่เขาต้องการที่จะสื่อด้วย แต่เขาไม่สามารถที่จะสื่อกับบุคคลนั้นได้ ต้องอาศัยคุณเป็นตัวกลางในการสื่อ คนที่เกิดวันพุธจะเจอในเรื่องแบบนี้บ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน แต่สำหรับคนที่ไม่สามารถเห็นนิมิตได้ ก็จะมีเซนส์ในเรื่องอื่นๆ อาจจะเป็นเสียง อาจจะเป็นกลิ่น และคนที่เกิดพุธกลางคืนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดพุธกลางคืนหรือพุธกลางวันนะคะ อย่าไปท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเชียว เพราะคุณจะได้รับการให้บทเรียนที่เร็วมาก อย่าท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะคุณที่เกิดวันพุธนั้น จะต้องได้รับบทเรียนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะสั่งสอนเลย คือเคยมีที่เราเคยไป แล้วคนที่เกิดวันพุธท้าทายว่า ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงแสดงให้เห็น ขอให้แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น เขาก็แสดงให้เห็นจริงๆ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ได้เจอมา ผู้ที่เกิดวันพุธไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน เป็นผู้ที่มีเซนส์ค่อนข้างแรงค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี้จะมีสัมผัสที่หกค่อนข้างที่จะมีและบางคนก็จะเป็นคนที่ฝันแม่นฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่คุณเคย เคยเป็นมาในอดีตบางคนนั้นจะสัมผัสในความฝันได้ไปโน่นนี่นั่นแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นความจริงคล้ายกับความจริง ไม่วันใดวันหนึ่งคุณจะได้ไปสถานที่ที่นั้นจริงๆตามที่คุณฝัน คุณจะรู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องที่คุณเคยได้พบได้เจอมาในฝันนี่คือสัมผัสที่หกของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี และคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นจะมีในเรื่องเสียงในเรื่องกลิ่นและจะได้สัมผัสในพลังงานที่มาในรูปแบบของเสียงและกลิ่น บางครั้งก็จะสัมผัสถึงพลังงานลี้ลับได้จะมีความรู้สึกแปลกๆเข้ามาและถ้าหากคุณนั่งสมาธิคุณมีโอกาสที่จะนิมิตเห็นและถ้าหากว่าคุณนั้นได้ทำบุญ คุณควรที่จะทำบุญแล้วก็ให้แผ่เมตตาให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมากๆหากเจอดวงวิญญาณก็ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไป เพราะที่เขามาให้คุณเห็นนั้นก็เพราะว่าเขาสื่อกับคุณได้ เขาอยากจะขอส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแต่ก็ต้องทำใจค่ะเพราะว่ายิ่งแพงคุณก็ยิ่งจะได้เจอด้วยเหมือนกันแต่ดวงวิญญาณหรือพลังงานบางพลังงานนั้นเขามาดีเขามาขอเมื่อคุณให้ไปคุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับคืนมา คนที่เกิดวันศุกร์คนที่เกิดวันศุกร์นี้บางคนอยากมีเซนส์อยากจะสัมผัสอยากจะเห็นเหมือนที่คนอื่นเห็นบ้างแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะคนวันศุกร์นี้จะเป็นคนที่มีเซนส์น้อยมากเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนวันศุกร์จะเป็นคนค่อนข้างที่จะตั้งสติได้แล้วจิตแข็งไม่ค่อยจะรับอะไรได้สักเท่าไหร่จึงเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะได้รับรู้ถึงเรื่องราวที่ลี้ลับพลังงานแปลกๆจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับเขา แม้จะอยากเห็นแต่คุณก็จะไม่ได้เห็นเพราะคุณนั้นเป็นคนที่มีเซนส์น้อยมาก สำหรับคนวันเสาร์คนวันเสาร์นี้เป็นคนที่เรียกได้ว่าเซนส์แรงมากแรงเป็นอันดับหนึ่งบางคนนั้นสามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อไม่ต้องมีฌานไม่ต้องมีญาณไม่ต้องนั่งสมาธิคุณก็สามารถที่จะเห็นด้วยตาเนื้อของคุณนี่แหละเป็นคนที่มีเซนส์แรงเห็นได้ทั้งรูปลักษณ์เห็นได้ทั้งสัมผัส ทั้งได้กลิ่น ทั้งเสียง และบางคนสามารถที่จะคาดการณ์อะไรล่วงหน้าได้แม่นยำ คนที่ไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเนื้อ ก็อาจจะมองเห็นด้วยตาทิพย์ นั่นก็คือการนั่งสมาธิ คนวันเสาร์ ถ้าคุณนั่งสมาธิ คุณยิ่งจะมีโอกาสที่จะสัมผัสได้เยอะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณก็ยิ่งจะมีเซนส์นั้นแรงมาก นี่คือคนเกิดวันเสาร์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเซนส์ ที่จะเห็นด้วยตาเนื้อหรือไม่เห็นภาพลักษณ์ ไม่เห็นเป็นมิติ คุณก็จะรับรู้ถึงการที่มีเซนส์มาบอก มีทำให้เรารู้สึกกังวลเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริง ที่คนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นลักษณะแบบนี้ คนวันเสาร์บางคนจะมีเหตุการณ์มีประสบการณ์เฉียดตายหลายครั้ง แต่ก็ไม่ตาย จะมีปาฏิหาริย์ทำให้รอดมาได้ นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแล และคนที่เกิดในวันเสาร์นั้น จะเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องที่บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้มากที่สุด มีโอกาสที่จะเห็นสิ่งลี้ลับได้มากที่สุด ถือว่าเป็นผู้ที่มีเซนส์แรงที่สุดในบรรดาคนทั้งเจ็ดวัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณเกิดวันอะไร แล้วคุณมีเซนส์แบบไหน ถ้าคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แล้วคุณเกิดวันไหนบ้าง คุณมีประสบการณ์เรื่องที่เกิด sixth sense หรือการที่เจอสิ่งลี้ลับ การที่จิตคุณสัมผัสได้ถึงพลังงานแปลกๆ มีกี่ครั้ง มีแบบใดบ้าง มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าหากคุณเคยมีประสบการณ์ กดเม้นต์มาค่ะ ว่าคุณเคย แบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันนะคะ สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากจะต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแทบจะทุกคน ถ้าหากไม่เจอสิ่งลี้ลับ หรือ sixth sense ก็อาจจะเป็นประสบการณ์เฉียดตาย แต่ก็สามารถ ที่จะรอดมาได้ นี่คือวิถีของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สำหรับใครที่รับฟังจนจบคลิป ขอบคุณมากนะคะ แชร์แบ่งปันกันไป ให้คนอื่นเขาได้ไปรับรู้ และได้เรียนรู้วิชา หรือได้เรียนรู้เรื่องราวของเขา ในคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ